ครับ
สวัสดีค่ะ จะจะไปเดินทางแล้วนะคะกำลังจะถึงที่เรียนของลูกแล้วเอ่อ
เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนเทียน
เดี๋ยวถึงโรงเรียนอ่าสถาบันการสอนการแสดงเดี๋ยวจะอ่าถ่ายรูปให้ให้ให้ส่งให้เข้าให้ทุกคนแม่แม่พี่พี่แฟนคลับ
เดินทางต่อไปบนถนนเทียนร่วมมิตรอีก
ทุกๆคนที่น่ารักได้เห็นรูปลูกที่สถานที่
ห้า
สถาน
ไปส่ง
กิโลเมตร
ที่เรียนลูกนะคะ
ไปส่งพ่อ รถติดมาก
หน้าเหนือไปตามถนนวัฒนธรรม แยกเทียนร่วมมิตร
อ๋อรถติด เราถ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> เมื่อเช้าตื่นมาล้างหน้า ล้างหน้าแรงไป เพราะว่าตอนตอนเช้าปากมันต้อง ยุบเข้าหากันนะแม่ แต่ทีนี้ล้างหน้าแล้วมันแรงไปมันก็เลยแตก
อ่า อ๋อ ค่ะ
กล้องสวยดีอะ
กล้องสวยค่ะแม่รอดแม่รอดแม่แม่แต่งหน้าให้รอดค่ะ
อืม
คิดถึงนะคะ พาลูกไปพักผ่อนสองสามวันนะคะ แต่เขาก็ได้พักจริงๆค่ะ
ไปกันครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับผมอีกสองนาทีสี่สิบห้า กิโลเมตร
สองนาทีสี่สิบห้ากิโลเมตร ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้น
เหมือนเข้าโรงเรียนใหม่เฉยๆอะ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นแบบไหน เราออกมาก่อน อธิบายให้ฟัง ครับ
วันนี้เริ่มเรียนลูกเริ่มเรียนวันแรกอะค่ะอ่าได้เรียนที่สถาบันของครูเงาะแล้วก็เรียนกับคุณครูม่อน แม่ยังไม่ตื่นเลย
ทั้งสองครูเลยเหรอฮะ
ไม่เป็นสถาบันของของครูเงาะค่ะลูก ครูเงาะนี่คือเป็น
แต่ว่าที่ที่เดียวกันใช่ไหม
ค่ะที่เดียวกันลูกเป็นเป็นโรงเรียนของ แต่ว่านี่คุณครูม่อนค่ะลูกคุณครูม่อนที่จะสอนลูกอะค่ะ
อืม กลับไปกลับไปต้อง ถ้าได้ acting พ่อมา รับรางวัลใช่ไหมครับก็จะก็จะแบบว่า ก็จะ เอาที่ครูสอนมาทำ acting ใส่พ่อให้พ่อแบบงงอะ
ให้พ่อตะลึงใช่ไหมลูก
ใช่ ถ้ามีถ้ามีบทแบบว่าบทบทร้ายบทด่าอย่างเงี้ยบทดุดุ <coughs> ก็จะทำแบบใส่พ่อโดยที่ไม่มีเหตุผล
ใส่พ่อเลยใช่ไหม แล้วก็จะบอกว่าอ๋อพ่อครับนี่มันคือการแสดง พ่อ พ่อก็จะคิ้วจดกัน ดูนะคะตอนนี้จะถึงแล้ว
โอ้โห
อีกสิบนาทีเรา คืออะไรนะลูก
ไหนอะ
เอมี่ป่ะ
หมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
นี่แม่
เข้าซ้ายซ้ายนี่ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่ใช่แล้วแหละ
ใช่ไหม
ค่ะถึงแล้วนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ The Dream Academy ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้วโอ้ บิดคิงก่อน <laughs> เข้าไหนอ่ะแม่ โอ อ่า โอเคครับมันตอนนี้ถึงแล้วนะครับว่า ตอนเรียนเสร็จก็ยังไงก็จะมาบอกอีกทีนะครับผม ไว้เจอกันตอนเลิกเรียนครับ